สวัสดีค่ะ พบกับครูปิ่มนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเจอกันในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ เมื่อกำหนดจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสนแล้วนะคะ สามารถเปรียบเทียบจำนวนและใช้เครื่องหมายเท่ากัน ไม่เท่ากัน มากกว่าและน้อยกว่าได้นะคะ วันนี้ครูปิ่มมีตัวอย่างให้นักเรียนดูด้วยนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนสองหลัก โดยใช้เครื่องหมายเท่ากัน อันนี้คือเครื่องหมายเท่ากันนะคะ และเครื่องหมายไม่เท่ากันนะคะ นักเรียนดูจำนวนแรกคือจำนวน สิบสาม และจำนวนที่สองคือ สิบแปด นะคะ ระหว่างเลข สิบสาม และเลข สิบแปด นักเรียนคิดว่าเป็นยังไงกันคะ ถูกต้องค่ะ สิบสาม ไม่เท่ากับ สิบแปด นะคะ ดูตัวอย่างต่อมานะคะ เลข สิบเก้า และเลข สิบสอง มันเป็นยังไงกันคะนักเรียน ไม่เท่ากันค่ะ ระหว่างเลข สิบหก และเลข สิบหก สองจำนวนนี้ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ สองจำนวนนี้มันเป็นยังไงคะ ใช่ละค่ะ มันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใส่เครื่องหมายอะไรกันคะ ค่ะ เท่ากันนะคะ อ่า ต่อมานะคะ คือการเปรียบเทียบจำนวนสองหลัก โดยเขียนเครื่องหมายน้อยกว่า และมากกว่านะคะ ระหว่างจำนวนแรกคือเลขแปด จำนวนที่สองคือเลขสิบสองนะคะ แปดกับสิบสองมันเป็นยังไงกันคะ แปดน้อยกว่าสิบสองค่ะ ถูกต้องนะคะ อ่า จำนวนต่อมา ระหว่างเลขสิบแปดและเลขสิบหก สิบแปดมันเป็นยังไงกว่าสิบหกคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สิบแปดนี้มากกว่าสิบหกนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การเปรียบเทียบจำนวนนี้นะคะ จำนวนไหนก็ตามที่มีหลักไม่เท่ากันนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ จำนวนใดที่มีจำนวนหลักมากกว่า นะคะ จำนวนนั้นก็จะมากกว่านะคะ และจำนวนใดก็ตามที่มีจำนวนหลักน้อยกว่า จำนวนนั้นก็จะน้อยกว่านะคะ คอยติดตามคณิตศาสตร์สนุกๆของครูปิ๋มในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ